มั่นคงปลอดภัย @โพลี88
อลอนโซนะครับผม เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง
โหเป็นกองกลางที่แบบนักวางไม่ใช่นักวางกลยุทธ์นะนักวางบอลคือวางบอลแม่งเหมือนเอามือถือบอลวิ่งไปให้เพื่อนอะ ถึงนะ
โฮริงบอล
เออ
โดยเขาเริ่มการค้าแข้งกับสโมสรแรกคือเรอัลโซซิดา จะบอกว่าไม่ได้โซซิดะปัจจุบันด้วยเป็นโซซิดะเบหรือทีมบี
เออโซซิดาเบทีมบีเลยทีมเด็กอ่ะ
เขาอยู่โซซิดะตั้งแต่ปี 1999 ถึง 2004
โอ้โห เฮ้ยแต่ช่วงเวลาหนึ่งนี่ไปอยู่เอบาร์ด้วยนะ
เออ
ถูกยืมตัวไปปีหนึ่งตอนช่วง2000ถึง2001บอกว่าได้เล่นอยู่14นัดถ้าเตะ38แมตช์เตะ14นัดก็เกือบครึ่งอ่ะ
เกือบครึ่ง
เกือบครึ่งตอนนั้นยังโนเนมอยู่
แล้วเจ้ากรรมก็ได้ย้ายมาสู่ทีม liverpool
คุณใช้คำว่าเจ้ากรรม คุณใช้คำว่าเจ้ากรรมนี่คือช่วงที่เขาฉายแสง
อ๋อใช้แสง
ตอนที่อยู่ liverpool นี่คือทุกคนต้องรู้จักเขาแล้ว
อืมเขาย้ายมาเพราะ
หล่อพูดเลยว่ามึงกับกูไม่สามารถหน้าตาอย่างนี้ได้อีกแล้ว ทำศัลยกรรมก็ไม่สามารถหน้าตาแบบเขาได้
เออ
คือเขาแม่งหล่อ
อ่ะเชื่อ
เออไปไหนต่อไปเรอัลมาดริด
ได้ เออ
มีช่วงหนึ่งต้องเล่าว่า liverpool เนี่ยเป็นช่วงที่เขาฉายแสงแล้ว
อ่า
แต่มีช่วงหนึ่งที่อาจจะมีปัญหากับโค้ช
นั่นก็คือ
ราฟาเอล เบนิเตซ
เออคนนี้ดัง
ก่อนเขาจะไปเขาเป็นผู้สร้างแล้วเขาก็เป็นผู้ทำลายด้วย
อืม
ก่อนเขาจะไปเขาก็วางยาทีมเองแม่งซะเลยไม่รู้หรอกว่ามันวางยาจริงหรือเปล่าแต่มุมมองของแฟนบอลทีมอื่นมองมามึงวางยา
เออ
อยู่ดีมึงขายกองกลางตัวสำคัญไปขายให้ใคร real madrid เขาเรียกว่าทีมที่กำลังสร้างกาลาติกอส
ยุคสอง
นะ ยุค3-4มั้งอะนะ ไม่รู้ยุคไหนอะแต่ว่า
<laughs>
คือแม่งสร้างทุกปีอะ
อืม
เออเราก็ขายไป แฟน liverpool ช็อกเลยช่วงนั้น What the fuck is this ก็ไปอยู่กับมาดริด มันบอกว่าเป็นช่วงที่แฟนบอล liverpool นี่งงงเป็นไก่ตาแตกเลย
แต่แฟนมาดริดนี่ happy
โอ้โหเป็นกองกลางตัวสำคัญและประสานงานกับช่วงนั้น 2009 ย้ายไปพร้อมโด
อืม
มีกาก้าด้วยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ
โอ้โห
โคตร perfect team ณตอนนั้น
อัดแน่นอ่ะจริง
อัดแน่นด้วยคุณภาพและความหล่อเหลา
ๆอืม
ของนักบอลหลายๆคนเข้าไป
อันนี้พออยู่ในช่วงที่ย้ายไป real madrid แล้วก็ถือเป็นช่วง peak ของเขาอยู่นะ
อืม
อายุยังไม่ได้มาก
ใช่เขาก็สามารถคว้าแชมป์ให้กับมาดริดประมาณ3ถ้วย3ถ้วยสำคัญทั้ง
โว้
แชมป์ลีก
อืม
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืม
แชมป์บอลถ้วยในประเทศ
อืมและที่สำคัญนี่ได้ยูฟ่าซุปเปอร์ลีกด้วยนะ
ใช่ใช่ได้เยอะ
และหลังจากนั้นนะเขาก็ได้ย้ายไปเพราะว่าด้วยวัยที่แก่ขึ้นแหละ
ก็ บาเยิร์นมิวนิก
เออ
ซึ่งทุกคนก็มองว่าอลองโซ่นั้นโรยลายละเปล่าเลยมึงเก่งเลยอ่ะ
เออ
มึงกลายเป็นเก่งเลยอ่ะแล้วมีตอน
อารมณ์มันเหมือนแบบย้ายสลับขั้วกับโทนี่โค้ชยังไงไม่รู้
ใช่ใช่โอ้โหแล้วปีกตอนนั้นของบาเยิร์นนี่ก็โรบเบนของหน้าตะการมากช่วงนั้น
อืมส่วนในนามทีมชาติเนี่ยอลอนโซ่ติดมาเกือบทุกชุดเลย
ติดตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ยังไม่เป็น spain อ่ะเป็นแคว้นบาสอ่ะแคว้นบาสอ่ะคือบ้านเกิดเขาอยู่ในแคว้นบาสไงแล้วตอนสมัยก่อนก็คงแบบแยกกันอ่ะแยกยังไม่เข้าเป็น
สิบแปด อ่า อืม
spain เตะตั้งแต่บาส จนมาติดทีมชาติ spain ก็ได้ฟุตบอลโลกปี
อืม
2010 นี่ที่ดังๆเลยแล้วก็บอล
อืม ใช่
ยูโร2สมัยแชมป์ยูโร2สมัยคือ 2008 และ 2012 นี่เป็น
ก็คือหก
2 ปีติดเลย
ก็ถ้ารวมบอลโลกด้วยก็คือสามสมัยเลยนะแบบติดกันเลย
เออ ใช่คือแบบโหไม่เว้นละ
เดี๋ยวมาพูดจุดแข็งจุดอ่อนของอลอนโซ่ดีกว่าเอา
เอามาสักหน่อยมาสักหน่อย
เอาที่เราดูนะ
จุดแข็งเลย
จุดแข็งเลยคือวางบอลแม่น
หล่อ หน้าตาดีสุภาพบุรุษ
วางบอลแม่นก่อน วางบอลแม่นก่อนดิ
เอาไม่ใช่นะไม่ใช่พวกนี้เหรอ
ไม่ใช่ดิเราเอาทักษะฟุตบอลก่อน
อ๋อทักษะโทษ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 
เออเขาเป็นคนที่วางบอลแม่น
ใช่เขามี vision ในการวางบอลในการพาสบอล
ใช่ ใช่
เล่นบอลร่วมกับเพื่อน
เล่นง่าย
เป็นคนที่ ยิงแถวสองให้ดีด้วย
อืม
ต้องเป็นลูกยิงที่ทรงพลัง
ใช่
เพราะว่าในสมัยเด็กผมได้ซื้อ Star Soccer เล่มหนึ่ง
อ่า
ซึ่งเป็นหน้าปกอรองโซ
อืม
และภายในเนื้อหานั้นก็คือเขายิงใส่เชกิเว่น
เอ้ย
ครึ่งสนามมั้ง
นิวคาสเซิล
เขาวัดกันแล้วว่ารถบัสประมาณเกือบ12คันในระยะนั้น
บัง
คือระยะที่รถบัสแบบวางต่อกันอะ
<laughs> อ๋อ
12คัน
ยิงแสกเข้าไป
ยิงใส่เชกิเว่นซะงั้นเชกิเว่นสมัยนั้นก็คือเป็นโกที่มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงถือว่า
มีชื่อเสียง
เกรดเอเลยในสมัยนั้น
เออ สมัยนั้นคือโอ้โหแน่นอนจริงอลองโซ่ยิง
อลอนโซ่ยิง
ข้อเสีย
สมรรถภาพร่างกายคือเขาอาจจะ tackle ไม่แข็ง
เออเขาไม่ใช่ตัวที่แบบปะทะเขาปะทะซะมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวปะทะไม่ใช่ตัว speed
เออใช่
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆที่เราพูดถึงในมุมมองของพวกเราสองคนนะฮะบนบอยชาแนลนะ
ใช่แล้วก็จะมีของแอคกีด้วยเดี๋ยวรอคลิปต่อไป
อ่า อันนี้
เชื่อว่าสนุกแน่วันนี้เรามาลองทำก่อน
อ่า ดีไม่ดียังไงก็ติชมกันได้นะครับผมพอดีว่าพวกเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งเรื่องการวางสคริปต์
ใช่ ใช่เราไม่ได้เก่งเรื่องวางสคริปต์แต่เราจะรอไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่
อ่า
ซึ่งวันนี้ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
ใช่
สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี